เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอ กล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ช่องสามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับผม วันนี้เรามากันที่อำเภอสามโก้นะฮะจังหวัดอ่างทอง มาเยี่ยมแฟนคลับที่ดูรายการแล้วจนกระทั่งมา ปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นโคกหนองนานะครับผม จะมาคุยกับพี่ป้อม ซึ่งยังทำงานเอกชนอยู่ที่ระยองนะครับ มีเวลาไม่มากกลับมาทำสวนที่บ้าน พี่ป้อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เปียก
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีแฟนคลับ
โอ้นี่เพิ่งขุดใหม่ๆเลย
ครับผมเมื่อปลาย กันยานี่ครับ
นี่คุยเลยคุยเลย
ครับผม
อ๋อปลายเดือนกันยาที่ขุด
ครับเสร็จไปประมาณวันที่28ครับ
อ๋อ ก็ประมาณ2 เดือน
2 เดือนหน่อยๆ
<laughs> ก็เพิ่งปลูกต้นไม้ไปด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs> ขุดเสร็จก็ปลูกตามตูดหลังรถไปเลยครับ
อ๋อครับ
หลังแมคโครเลย
อันนี้เพื่อนเริ่มสนใจแล้วว่า อะไรอะฮะพี่ป้อมที่นามาเปลี่ยนพื้นที่จากนาล้วนๆมาเป็นแบบเนี้ย
เราก็มีที่ที่เป็นที่มรดกของพ่อแม่ทาง ของแฟนไว้ฮะประมาณ20กว่าไร่
ครับ อืม
เอ๊เราจะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาทำนาอย่างเดียว
ครับ
มันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะทำนาตอนนี้ก็ใช้สารเคมีเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นแล้วว่าเมื่อก่อนอ่ะ พ่อตาแม่ยายเขาทำนาเนี่ยเขาเป็นหนี้กันเยอะ
ครับ
บ้านหลังนี้ก็หนี้เยอะเหมือนกันกว่าจะปลดล็อกตรงนี้ได้
อ๋อ
ทีนี้ว่ารุ่นเราอ่ะคือไม่อยากจะทำแบบนั้นแหละอยากจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไป
ครับ อืม
สิ่งที่ตอบโจทย์คือเรายังทำงานอยู่ การที่จะมาดูแลให้มันต่อเนื่องเนี้ยมันคงยาก
ครับ
เราก็คือได้ก็คุยกันกับแฟนแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่า
อืม
ไม้ต้นไม้นี่แหละ
ครับ
น่าจะ เป็นอะไรที่ดูแลไม่ได้ยุ่งยากมาก
อืม
เพียงแต่ระบบน้ำให้เขานิดนึง
ครับ
แล้วก็สนใจไม้ก็คือเราก็เลยไปศึกษากัน
อ๋อ
ก็นำพาตัวเองไปดูหลายๆที่มาบเอื้องบ้าง
อ๋อฮะ
ที่อื่นบ้างที่นู่นที่นี่แม้กระทั่งช่อง YouTube ของพี่เปียกก็เป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ
ให้เรา มีคนนำทางที่เขาเรียกอะไรมี guideline ที่ดีแล้วก็
ครับ
เป็นอะไรที่มันง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน
ครับ
อย่าง
แต่ตอนติดตาม YouTube นี่ติดตามมาหลายปีไหมฮะ
ก็ปีนี้ฮะทั้งปีเลยฮะ
อ๋อ
ก็ตั้งแต่เริ่มสนใจก็เริ่มหาข้อมูลมาก็ต้นปีก็ดู
ครับ
ทำงานกลางคืนก็แอบดู
อืม
<laughs> เก็บข้อมูลไป
ก็คือว่าเก็บข้อมูลจาก YouTube
ใช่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 ครับ
จากศึกษาหลายๆแปลง
ใช่ครับ
ในกวนโคกหนองนาเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อแล้วเคยไปอบรมไหมฮะ
ยังครับอบรมจริงๆจังเนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรมีอยู่ที่เดียวที่จำได้ปี51น่าจะเป็นที่มูลนิธิข้าวขวัญ
อ๋อ
ไปทำข้าวแล้วก็ทำจุลินทรีย์กับอาจารย์ทรงมา
ครับ
นั่นแหละที่เป็นการเป็นงานจริงๆ
อืม
ที่เหลือก็เป็นครูพักลักจำแล้วก็ดูทางสื่อออนไลน์เอา
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวก
อืม
เป็นประโยชน์
ครับ
เป็นประโยชน์ครับ
อืมนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็กี่ไร่ฮะมาเปลี่ยนแบบนี้
ถ้ารวมพื้นที่เดิม รวมบ้านแล้วก็หนองเดิมเนี่ยทั้งหมดมัน25ไร่
อ๋อ
แต่การขุดจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณ22ไร่
อ๋อ ครับ
ครับผม
ลักษณะของการออกแบบขุดอะไรพี่ป้อมเล่าให้ฟังหน่อยในการจัดสรรตรงนี้ให้มาเป็นแบบโคกหนองนาเนี่ยครับผม
ครับเราก็ อาศัยผู้รู้ผู้ชำนาญจริงๆก็คือ เราก็วันนั้นไปที่มาบเอื้องมันก็ได้เจออาจารย์บุญล้อม
อืม
ศรีลินครับ
ครับ
ก็มาช่วยตัวนี้ ช่วยออกแบบแล้วก็ช่วยในการขุด
อืม อ๋อ
ซึ่งมันตรงกับใจเราคือว่า มันเป็นเขาเรียกอะไร free form
ฟรีฟอร์ม
มันอิสระมันมีโค้งไปโค้งมาคือ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เรา
อืม
มองแล้วก็ เป็นธรรมชาติดี
ครับ
ถ้าขุดแบบเส้นตรงมันก็ได้ ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ เวลาน้ำมันลดอย่างเงี้ย มันก็จะมีชั้นมีหลุม
อ๋อ ครับ
เราสามารถที่จะมีน้ำมันยังเห็นปลาเห็นกุ้ง ชาวบ้านมายกยอแถวนู้นก็ยังพอมีอยู่ครับตอนนี้
อืมครับ
<laughs> ลุงข้างๆมาเนี่ยเขาเห็นประโยชน์ของมัน
แล้วการออกแบบนี่คือต้องเขียนลงกระดาษก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเรา
25ไร่เนี่ย
ก็คุยกันแล้วก็สเก็ตมือก่อน
ครับ
สเก็ตมือชั่วคราวแล้วก็เอามาคุยกัน
ครับ
อาจารย์ก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ปรับตรงนู้นไหมตรงนี้ไหม
อืม
จริงๆแล้วผมไม่อยากมีนาด้วยอาจารย์บอกเฮ้ยไม่ได้ <laughs> มันต้องมีนาไว้
อ๋อ
ก็ยังมีแปลงนาอยู่ประมาณ 4-5 บล็อก
อ๋อ
ก็ประมาณ5ไร่นะฮะประมาณ
ครับ
ซึ่งปีนี้ล่าสุดก็ลองให้เขาทำนาปีดู ที่บ้านเนี่ยแหละคุยกัน
ครับ
ก็ได้ข้าวประมาณเกวียนหนึ่งก็เพียงพอสำหรับในการกิน
อืม ครับ
แล้วก็แจกจ่ายกันแถวแถวนี้
อืมแต่การออกแบบก็ต้องดูทิศทางลม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดูตะวันตกตะวันออกด้วย
ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ทิศตะวันออก
อ่า
ก็จะขึ้นแนวนี้ส่วนตกก็จะลงฝั่งนี้
ครับ ครับ
ลงมาฝั่งนี้
อืมแต่คลองนี่ขุดรอบพื้นที่เลย
ใช่ครับ
แล้วความ free form คือโค้งไปโค้งมาอันนี้เราดีไซน์เอาเองสเก็ตเอา
ใช่ครับ ครับครับก็ตามนี้เลยครับ
แล้วตอนคุยกับแมคโครคุยยากไหม
ไม่ยากครับ แมคโครนี้ต้องขอขอบคุณพี่ชิดก็แล้วกัน
อ๋อ
ฝีมือมากเลยครับ
ครับ
ในการที่ขุดตัวนี้
อืมแล้วคือต้องเอา อะไรปูนขาวไหมต้องเอาปูนขาวโรย
ไม่ ฮะไม่ฮะแกขึ้นแกก็ลุยเลย
อ้าวเหรอ
สุดยอดมากเลยครับ
แล้วต้องมีไม้ปักอะไรไหม
ไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องเลย
<laughs> ผมว่ามาดูอาทิตย์แรกก็ยังงงกับแกโอ้โห
อืม
แค่อาทิตย์หนึ่งผมก็เบาใจก็ปล่อยเลยครับแกก็ทำงานของแก
ครับ อืม
เช้ายันค่ำเช้ายันค่ำตลอดซึ่งก็โอเค
กี่วันนะใช้เวลา
ประมาณ20กว่าวันครับแปลงนี้
โอ้
ครับ
ขุด20 กว่าวันแต่ไม่ได้ต่อเนื่องทุกวัน
ใช่ครับ ก็มีพักแค่วันสองวันแค่นั้น
อ๋อ
ต่อเนื่องตลอดนะครับ
ครับ หมดงบไปเยอะไหมฮะ
ก็200,000 ปลายๆครับ
200,000อ๋อ
ครับ
ก็ตามใจที่ต้องการไหม
ใช่ครับใจที่ต้องการก่อนที่เราจะมานี่แล้วก็เราก็ตั้งธงไว้แล้วละ
ครับ
งบเราอยู่ประมาณนี้แล้วก็
อืม
เก็บเงินรอล่วงหน้าไว้แล้วแหละ
ครับ
คือแผนไว้แล้ว
อ๋อ
ไม่ให้มันเกิน
อ่าฮะ
คือเราไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมา
อ๋อ
ก็เก็บจากการทำงานของเรา
ครับ
กับแฟนทั้งสองคนนะฮะ
อืม อันนี้ลักษณะของคลองที่เลียบไป นะครับก็จะมีชานบ่ออันนี้ก็บอกแมคโครไว้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตั้งแต่อาจารย์บุญล้อมเป็นคนออกแบบให้แล้วครับมันต้องมีตะพักนะมีชั้นมีก็เห็นเป็นลดหลั่นลงมา
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นนาเดิมครับ
อ๋อ
ดินแล้วก็เอาจากนี้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อป้องกันตลิ่งพังด้วยครับ
อืม
ตัวนี้ฮะ
นั้นไอ้ชานบ่อที่เราเห็นเนี่ยคือผืนนาเดิม
ใช่ครับพื้นนาเดิม
แต่ดินที่ขุดจาก ที่เป็นคลองขึ้นมาเนี่ยก็เอามาถมแล้วก็เว้นพื้นที่สักหน่อย
ครับ ครับว่าผม ใช่ครับ
ให้เป็นชานบ่อ
ดินทั้งหมดนี้ เราเก็บไว้ในพื้นที่ไม่ได้เอาออกไปไหนฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับ ตอนนี้พอปรับพื้นที่เสร็จปลูกใต้ไล่ตามเลย
ใช่ครับ คือถ้าทิ้งไว้นานกลัวว่าดินมันจะแน่น
แล้วเอาเวลาที่ไหนมาทำ
อีกอย่างหนึ่งเรากลัวเนี่ยคือเรื่องเวลาในเรื่องสำคัญ
อ่า
ก็เลยต้อง บริหารจัดการให้ดี ก็เอาวันหยุดแล้วฮะ หยุดที่ทำงานแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาจากระยองมาอ่างทอง
อ๋อ
300 โลก็ไปกลับก็600อาทิตย์หนึ่งบางครั้งก็มา เดือนหนึ่ง3 ครั้งก็มี
อ๋อ
ส่วนต้นไม้ก็ ไปเอามาจากน้องดินที่
ชลบุรีอ๋อ
ชลบุรีฮะที่พี่เปียกเคยไปถ่ายทำ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก ไผ่สาลีที่นครสวรรค์
ที่สี่แยกไดตาล
ใช่ใช่ที่นี่ลุงอ้วนก็แนะนำไป
อ๋อ
ส่วนกล้วยนี่ก็200กว่าหน่อก็ไปเอามาจากสวนลุงอ้วน
อืม ก็ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังใหม่อยู่ก็ยังมองไม่เห็น
ครับ
<laughs> นอกจากคลองโค้งไปโค้งมา
แต่ว่าเรามีน้ำอันเนี้ย เป็นน้ำที่จากบาดาลมาเติมได้ไงฮะ
ฝั่งนี้จะเป็นแค่บาดาล
ครับ
แต่น้ำฝั่งนู้นจะเป็นน้ำเก่า
อ๋อ ครับ
สาเหตุที่มันยุบเพราะว่าแถวนี้เขาก็สูบน้ำทำนากัน
อืม
แต่ช่วงหน้าฝนก็คือเต็มพื้นที่หมดเลยฮะ
ครับ แต่ของพี่ป้อมก็มีบ่อบาดาลสำรองไว้ลูก
ใช่ใช่ครับต้องมีฮะ
แล้วก็สามารถเติมนี้ได้
เติมนี้นี่อันนี้ผมสูบ ใช้น้ำมันไปแค่500สูบ
อ๋อ
อยู่2 วันฮะ
ครับ
ก็เพียงพอสำหรับที่จะการ ใช้รดต้นไม้เรา
อืม ตอนนี้ปลูกพืชเต็มพื้นที่ก็คือเป็นไม้ป่าไปก่อน
ไม้ป่าก็ประมาณ 3,000 กว่าต้น
โอ้ครับ
ปลูกอยู่ประมาณ เกือบเดือนนะฮะ
โอ้
<laughs> วิ่งไปวิ่งมาก็มาช่วยลุง ญาติ
อ๋อ
ทางแฟนเขาช่วยกันปลูก
ครับ
ก็เป็นการร่วม มือร่วมใจกันอีกอย่างนึง
อืม แล้วก็ ฟางนี่ก็หาเอาแถวนี้ง่ายมาก
ฟางก็นาฝั่งตรงข้าม
ครับ
ก้อนละ15 บาทเองครับพร้อมขน
โอ้
ก็ถือว่าถูกมาก
ครับ
ก็เลยเอามาช่วยแล้วก็ฟางในนาตัวเองอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับเดี๋ยวเดินไปดูที่รดน้ำนะฮะ
ได้ครับได้
หัวใจสำคัญคือพอทำคลองแล้วต้องมีแหล่งน้ำ
ครับ
พูดตรงที่เป็น กระเพาะอ่ะหรือว่าหลุมขนมครกเนี่ยมีหลายจุดไหมในพื้นที่เนี่ย
อยู่ประมาณ 5-6 จุดครับ ที่จะ
ความลึกความกว้างประมาณเท่าไหร่
ถ้าบ่อใหญ่จริงก็ลึกเกือบ4 เมตรความกว้างก็น่าจะ8
อ๋อ
เมตรได้ครับ
โอ้
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นการกระจายสระหลายๆลูก
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในพื้นที่
กระจายสระ
แล้วก็เชื่อมโยงด้วยคลองไส้ไก่
ใช่ครับคลองไส้ไก่ก็ประมาณ3 เมตรนะฮะ
ครับ
ความกว้าง
ลึกก็ประมาณ
ลึกก็2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรบางจุด
อ๋อ ครับ อันนี้ที่เห็นไปแล้วคือปลูกต้นไม้ป่าไปแล้วก็ห่มฟาง
ครับ
เดี๋ยวไปดูตรงเรือหน่อยพี่ผมอยากเห็นระบบรดน้ำ
ได้ครับ อันนี้เราก็เอาแบบง่ายๆไปก่อนครับ
ครับ
ยังไม่ได้เริ่ม อะไรที่มันเยอะเกินไประบบน้ำ
อืม แล้วตอนขุดใหม่ๆญาติพี่น้องเข้ามาทักทายไหมเนี่ย
เขาก็ว่าเอ๊ะมันทำอะไร
อ่า
เขาก็สงสัยกันอยู่ครับ
แล้วตอบเขาว่ายังไงฮะ
<laughs> แล้วก็ ยังไม่ตอบอะไรคือเราก็รู้คำตอบแล้วคงหาว่าเราบ้าแน่
<laughs>
<laughs> พี่ชิดคนที่ขับรถแมคโครก็บอกว่าอ๋อ
ครับ
บอกว่าคนขับมันเมา
<laughs>
<laughs> เขาก็แนะนำมาอย่างนี้ครับ
เออ เดี๋ยวดูระบบน้ำนะฮะ ปลูกพืชสำคัญคือมีดินที่ดีนะครับพัฒนาไม่ยาก แต่ทีนี้น้ำ พี่ใช้สูตรนี้เลย
ครับเอาง่ายๆไปก่อนครับ
ครับ
เพราะพื้นที่เรา คลองล้อมรอบอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ใช้เครื่องไปกับเรือ
ใช่ครับเรือมันสามารถที่จะขนไปตรงนู้นตรงนี้ได้
ครับ
ถ้าน้ำมันเต็มอย่างนี้เราก็ปล่อยไปตามคลองเลยครับลากไปตามคลองเลยครับ
อืม ครับ
ก็เคลื่อนย้ายแค่สายยางไปตามไปแค่นั้นครับ
ครับ อ๋อ
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งฮะ
ครับ
ถามว่ายัง perfect ไหมก็คงยัง
อื
แต่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ม งั้นช่วงนี้มันช่วงชนแล้งพอดีเนาะ
ครับก็เลยต้อง เอาให้ผ่านแล้งนี้ไปก่อน
ครับ อืม น้ำก็ถ้าขาดแคลนเต็มที่เอาบาดาลมาเติม
ใช่ครับก็ดูว่า2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้ามันลดลงมากแล้วก็สูบขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ช่วยครับเติมช่วย
นั้นแต่ละแปลงต้องทำเรื่องระบบน้ำตัวเองให้จบเนาะ
ครับถ้าไม่มีน้ำเกษตรหมดเลยครับหมด
อืม
ศูนย์เปล่าน้ำสำคัญ
ครับ
ยิ่งตอนนี้คือปีนี้เป็นปีที่หนักของอ่างทองเหมือนกัน
อือฮึ
ในการทำนาแล้วก็เห็น ว่าแย่งน้ำกันอุตลุดเลยครับ
ครับ
ผมก็วันนั้นผมว่างผมก็ขี่ ตามคลองเนี่ยยันไปถึง ปลายชัยนาทนู่นน่ะ
อือฮึ
คือแห้งหมดเลยครับ
แห้งหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ถึงแม้ว่าน้ำคลองธรรมชาติจะแห้งไปแต่เขาก็ยังมีบ่อบาดาลนะครับเข้ามาเติม
ก็พยายามช่วยตัวเองให้มากที่สุด บางครั้งเรา มัวแต่รอและร้องขอ
ครับ
บางครั้งมันก็ไม่ทัน
อืม
อันไหนที่เราช่วยตัวเองได้ก็พยายามช่วย
ครับ
เราคงจะไม่เป็นภาระ <laughs> กับส่วนรวมมากเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ก็
ถ้าเรายังมีกำลัง
ครับ
ก็แนะนำให้พยายามช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อนครับ
อืม นี่ก็เหมือนกับทำอนาคตตัวเองไว้ก่อน เพราะวันหนึ่งก็คงจะ
ก็
ปลดเกษียณเนาะ
ครับก็ประมาณนั้นอ่ะอีกอย่างหนึ่งเมืองไทยเราทุกวันนี้ บ้านเราคือสังคมผู้สูงอายุมันจะมาเร็วมาก
ครับ
เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> เพราะปีนี้ก็40ปลายๆแล้วก็
<laughs> อ่า
ไม่นานถ้าไม่นานอีก10 กว่าปีแล้วก็
ฮะ
เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพราะช่วงนั้นถ้าเราจะไปทำอะไรก็คงไม่ไหวก็ต้องรีบเริ่มตอนนี้แหละฮะ
ครับ นี่ก็สร้างป่าไว้ก่อน
พยายาม ครับ
นะ
เพราะว่า ป่าเนี่ยมันง่ายสำหรับเราแล้ว
ครับ
ในการที่จะดูแลหรืออะไรอะ
อืม
เพียงแต่ว่าเติมน้ำเติมปุ๋ยให้เขานิดนึง
ครับ
มันสามารถที่จะทิ้งได้ step ต่อไปค่อยว่ากันเรื่องของอยู่ของกิน
อืม
<laughs> ผมอาจจะ
ในอ่างทองนี่มีพื้นที่แบบนี้ไหมฮะที่ขุดโคกหนองนาแบบเนี้ยหรือว่าแปลงแรกเลยเนี่ย
ล่าสุดน่าจะเพิ่มมีเพิ่มมาของน้องน้อง อีกชุดหนึ่งก็น่าจะอยู่แถววัดม่วง
อ๋อ
ได้ยินข่าวว่ามี6 ไร่ฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่ารูปแบบการเกษตรในแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีไงมันเป็นยุคใหม่
ไม่มีครับแม่พี่เปียก
ครับ
ค่อนข้างที่จะบอกว่ามัน บางคนอาจจะคิดว่ามันลงทุนสูง
ครับ
มันเสียที่ดินเสียที่นาเขา
อืม ครับ แล้วพี่คิดว่าไง
แต่เขาไม่ได้นึกว่าระบบน้ำอ่ะคือหัวใจสำคัญไงซึ่งผมมองว่าตรงนั้นมากกว่า
ครับ อืม
ส่วนพื้นที่เอามาปรับเปลี่ยนเอาได้ครับ
อืม
ครับ
มันก็ดูรูปแบบจากภาพมุมสูงจะสวยนะ
ครับ
โค้งไปโค้งมาแล้วก็มีคลองกระจายพื้นที่ทั่วไปก็จะเข้าใจยากว่ามันเสียที่นา
ใช่ครับ
อ๋อ
มันก็จะเป็นศิลปะแบบหนึ่ง
อืม
ถ้าเราย้อนไปสมัยโบราณนะ ส่วนมากก็ อุตสาหกรรมเรา ยังไม่เข้ามา ลักษณะธรรมชาติมันก็จะเป็นเงี้ยเป็นคลองเป็นโคกเป็นอะไร
อือฮึ ครับ
ต้นไม้อยู่กับคนคนอยู่กับต้นไม้ได้
อืม
ก็ยังทำนาทำได้ข้าวได้อะไรเหมือนกันหมดแต่ทุกวันนี้คือ
อืม
เรามุ่งไปเป็นเศรษฐกิจมุมแบบแปลงใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
มันทำแข่งก็อย่างว่าล่ะทรัพยากรน้ำทรัพยากรดินอะไรมันก็แย่งกัน
ครับ อืม
ก็จะ
งั้นที่นาก็จะเห็นอยู่ตรงกลางประมาณอีกห้าไร่เนาะ
ครับ
ห้าแปลง
ประมาณ5แปลงครับ
อ๋อ
ที่ทำไว้ประมาณ5แปลงครับ
ครับ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ
อือฮึ
ในครัวเรือน2ครัวเรือนยังสบายเลยครับ 2-3 ครัวเรือนครับแถวนี้
อันนี้ที่เราเห็นกระจายอยู่พื้นนอกทั่วพื้นที่คือไม้ป่าเป็นหลักเลยนะฮะ
ครับไม้ป่าเป็นหลัก
อันนี้จากคลิป YouTube ที่ดูกันไปเนาะปลูกทีเลยระยะประมาณ2 เมตร
ครับประมาณ2 เมตรเมตรกว่าก็มี
<laughs>
<laughs> กันตายด้วยครับ
อ๋อ นี่ระยะแค่2
คือ
เดือนเองนะฮะเนี่ย
ตัวที่เราทดลองแล้วเห็นผลจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันก็แอบพ่อตายแม่ยายปลูกคือ
ครับ
ต้นพยุงต้นตะเคียน
อ๋อ
อันนี้รอดครับ
ครับ
ไม่เคยรดน้ำไม่เคยอะไรปลูกทิ้งเลยมันรอด
อืม
ไปปลูกแซมไว้หลังบ้านในต้นมะม่วง
ครับ
มันก็โต
อ๋อ
ก็เห็นผล
และถนนเนี่ยพี่ทำรอบพื้นที่ได้เลย
ทำ
ความกว้างประมาณกี่เมตร
ก็น่าจะประมาณ6 เมตรได้มั้งบางที่ก็8บางที่ก็10
อ๋อ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นผืนใหญ่ไปเลยครับ
ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นล็อกป่าไม้ป่าไปดูใกล้ๆหน่อยนะฮะ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว มะฮอกกานีกับต้นสัก
ครับ
มันก็แปลกดีครับไอ้ล็อกเนี้ยไม่ค่อยได้รดน้ำมันอ่ะ
อ่า
มันกลับไม่ตาย
ครับ
แต่ผมอาศัยเอาหญ้าเป็นพี่เลี้ยง
อ๋อ
คนอื่นเขาตัดแต่ผมปล่อยให้มันรกขึ้น
ครับ
จนสูงท่วมผมเพิ่งจะมาสางมันเมื่อ 2-3 วันนี้เองครับ
อืม ก็คือเกี่ยวไม่ให้มันรบกวนต้นไม้เราพอแล้วเนาะ
จน ใช่ครับ เมื่อก่อนมองไม่เห็นต้นไม้เลย
อ๋อ
มัน
ครับ
แต่ต้นไม้มันก็แปลกมันก็ชะลูดแข่งไปเลย
โอ้ นี่อนาคตสวยนะครับเนี่ยแปลงเนี่ย ผมถึงต้องรีบมาเก็บภาพไว้ก่อนไง เดี๋ยวถ้าต้นไม้โตเรามีข้อเปรียบเทียบแล้ว
ผมซื้อมาเนี่ยต้นละ8 บาทครับ
อ๋อ
ถามว่าถ้ามันตายไหมผมก็ไม่เสียดายมันนะ
ครับ
ต้นไม้ส่วนมากเนี่ย
ครับ
8-9 บาทเอง
ใช่กาแฟสดแก้วละ50-60
ก็ยังซื้อกันได้
กินกาแฟสดยังไม่คิดมากเลย
ครับ ก็ยังกินกันได้
เนาะ กาแฟสดหนึ่งแก้วได้ต้นไม้ประมาณ6 ต้น
อีกอย่างหนึ่ง ที่เรากลับมาทำอย่างเงี้ย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกก็ทำงานร่วมกัน
อืม
ตั้งแต่เช้ายันค่ำก็เป็นอะไรที่ perfect ดีเหมือนกัน
ลูกก็เพิ่งอายุกี่ขวบนะ
ป.6 เองครับ
ป.6 ก็เขาก็ได้มาปลูกต้นไม้กับพ่อแม่ไว้
ก็มา
ถ้าวันหนึ่งอีก30 ปีต้นไม้เติบใหญ่เขาก็จะภูมิใจเนาะเพราะเขามีส่วนร่วม
เขาก็ถามอยู่
ถามว่า
พ่อ ต่อไปเป็นป่าใหญ่เลยนะนี่เขา
<laughs>
คุย บางทีก็เห็นนะเอาไปคุยอวดเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ย
อ๋อครับ
ครับ
อันตรงนี้ถือว่าเป็นแปลงอนาคตเนาะ
ครับ
ผมว่ารูปแบบของการเกษตรในอนาคตจะเป็นแบบนี้แหละ คือมีลักษณะโคกหนองนาและมีป่า ตามหลักคิดของในหลวงเลย
ครับให้มันมีหลายๆอย่างอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อ่า ครับ นั้นในทุกพื้นที่ก็ควรมีป่าไว้ตามหลักว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืม
อย่างน้อยก็คือให้ความร่มเย็น
ครับ
ปีที่มันแล้งจัดๆอ่ะผมมาอยู่นี่ผมยังจำได้เลยว่าโอ้โหมันอยู่ไม่ได้เลยอ่ะลมร้อนมาจากฝั่งกาญจนบุรีสุพรรณมาเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ครับ
คือ ขนาดอยู่ในบ้านพัดลมสองไม่เอามาอยู่มันลมร้อน
อืม อืม
ต้องหนีมาอยู่ใต้ต้นไม้
ครับ
ต้นไม้เก่าที่อยู่คันบ่อ
เดี๋ยวพี่ป้อมพาไปดูถนนหน่อยนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
คือเพื่อนที่จะออกแบบพื้นที่เนี่ย ควรจะออกแบบเรื่องถนนหนทางไว้บ้างนะครับ แล้วก็ที่จอดรถ สำหรับต้อนรับเพื่อน
คือแปลงนี้ผมสามารถเอารถวิ่งได้รอบเลยครับ
ๆอืม
ผมขนฟางคนเดียวผมใช้ร
ครับ
ถปิกอัพขนทั้งวันทั้งคืน กระจายไป300 กว่าก้อน
ครับ
มันก็สะดวกในการทำงาน
อ่าฮะ
แต่ถ้าเราเอาเว้นไว้แคบมันก็ การเข้ามาของเครื่องจักรเราอ่ะ
ครับ
มันจะยาก
อืม
เพราะว่าถ้าแรงงานน้อยอ่ะเราก็ต้องใช้พวกเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
ช่วย เป็นตัวช่วยครับ
ก็ ใช่ก็ถือว่าใจถึงมากเลยนะฮะเอาที่นามาปรับแบบนี้เป็นตัวอย่าง ให้กับคนจะได้มั่นใจขึ้น เพราะมีที่นามากแต่ราคาข้าวแบบนี้ต้นทุนสูงอย่างนี้ก็แทบไม่เหลืออะไรเนาะ
ครับเราอยู่ภาคอุตสาหกรรมภาคโรงงานเนี่ย สิ่งที่เขาสอนอย่างหนึ่งคือเรื่องการลดต้นทุนลดคอสเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เอามาปรับใช้บ้าง
อืม
เพราะบางอย่างอ่ะเราตะลุยทำอย่างเงี้ยชาวนาทำ แต่ไม่ได้ดูคอส
ครับ
มันก็บางคนขายข้าว 20-30 ไร่เหลือไม่กี่พันบาทก็มีเนี่ยถามว่าความคุ้มทุน
อืม
มันอยู่ตรงไหน
ครับ
สู้ไม่ทำยังจะดีกว่า
ใช่ แต่นี่มาเอาเงินมาปรับแบบนี้นะฮะ
ครับ
25 ไร่ 200,000 นะครับ
200,000 กว่า
200,000 กว่าๆนิดๆแต่ว่าปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ เป็นการสร้างความยั่งยืนในอนาคต
ครับ ก็ลงทุนครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็ ก่อนที่เราทำเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบเราก็
อืม
ไม่สมควรที่ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
ครับ
พี่เปียกดูคลองฝั่งนี้ที่มันเป็นชั้นๆมันก็ยังมีน้ำ
อือฮะ ซึมอยู่
ติดคลองอยู่ครับ
ครับ
ไม่ได้หายไป
นั้นคลองก็ควรที่จะมีชานบ่อหรือเบิร์ม กว้างประมาณ3เมตรลึกก็ประมาณ2เมตรได้ไหมฮะ
ได้ครับได้บางที่ก็3บางที่ก็2
ครับ
ไปดูบ่อนู้นได้ครับบ่อนู้นจะเห็นชัด
บางที่เนี่ยเขาจะขุดให้ได้แบบนี้เนี่ยต้องวางโรยปูนขาวแล้วนะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ปักหลักไม้ไผ่ไว้เป็นแนว
ครับ
แมคโครถึงจะทำงานได้ ทีนี้ถือว่าคนขับแมคโครฝีมือมากเลยนะฮะเนี่ย
ฝีมือครับ
และเข้าใจ concept มากเลย
ใช่ใช่ ของอาจารย์บุญล้อมนี่ได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์ยักษ์เนี่ยคือดูแล ลุ่มแม่น้ำป่าสักคือภาคกลางทั้งหมดเกี่ยวกับที่จะทำโคกหนองนาโมเดล
อืม ครับ
ในการที่จะทำให้ มันกระจายไปทุกพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหัวหมูทะลวงฟันที่สุดยอดเหมือนกันอาจารย์บุญล้อมท่านก็ไม่ค่อยว่างหรอกงานท่านเยอะ
อืม ครับ พี่บุญล้อมเต้าแก้วนะฮะ
ครับ
ไปดูบ่อตรงนี้เป็น คล้ายๆหลุมขนมครก
ใช่ครับ
ก็จะเป็นจุดๆไป
บ่อนี้จะลึกหน่อยครับ
ครับ
ทำเป็นบ่อใหญ่
อืม
ดินจากตรงนี้ก็เอาขึ้นมาทำเนี่ยนะฮะที่ผมปลูกต้นไม้เนี่ย
ครับ
ต้นไม้อยู่นี่ก็ประมาณ 400-500 ต้นนะปลูกยัดไว้เนี่ย
อืม
นั่นก็เป็นลูกชายเขาทำสไลเดอร์กันเขาออกแบบทำกันเอง
อ๋อ ครับ นั้นหลุมขนมครกหรือว่ากระเพาะแบบเนี้ยก็จะเป็นจุดๆของพี่ก็ประมาณ5-6จุด
ใช่ครับ
ในแปลงนี้
อันนี้เป็นน้ำเก่า
ครับ
ก็ยังเหลือเนี่ย
อืม
ปกติถ้าน้ำขึ้นมาเต็มถึงตะพักนึงเลย
ครับ นี่ถ้าเราไม่มีบาดาลในการสำรองน้ำไว้บ้างเนี่ยจะแย่เหมือนกันนะ
แย่ครับแย่
ถ้าน้ำธรรมชาติมันแห้งไป
ใช่ครับอันนี้ขนาดภาคกลางลุ่มน้ำภาคกลางนี่น้ำดีมาก
ฮะ
น้ำเยอะ แต่ก็ยัง เอาไม่อยู่
ครับ
ก็ต้องมีสำรองนะ
นั้นรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลมันเหมือนเป็นการรับมือกับวิกฤตในอนาคตใช่ไหมฮะ
ครับ ท่วมก็ ลดท่วม แล้วก็ หน้าแล้งก็มีน้ำใช้ประมาณนี้คือ
อืม
concept ประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามพื้นที่มีตัวช่วยบ้าง
ครับ
เพราะบางครั้งเรา ดินแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
บางที่ดินเหนียวบางที่ดินทรายอย่างเงี้ย
อืม
การอุ้มน้ำด้วยการเก็บน้ำก็อาจจะแตกต่างกัน แล้วการระเหยก็แล้วแต่พื้นที่
อืม ใน25ไร่นี้ไม่รู้ว่าพี่เคยคำนวณไหมว่ามันเป็นน้ำสักกี่ไร่แล้วเหลือพื้นที่โคกสักเท่าไหร่
น้ำนี่ก็คือ ผมว่าเยอะเหมือนกันนะน่าจะถึงเกือบถึง 30% นะ
เนาะ
ครับเพราะว่า
ตามทฤษฎีใหม่เลย
บ่อใหญ่นี่ก็ ไร่2ไร่ฮะ
อ๋อ
หนองใหญ่ ถ้าเป็นคลองนี่ก็ล้อมรอบนี่ก็ แล้วก็เป็นหลุมขนมครกอีกก็
อืม
4-5 หลุมก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
อืม แต่ถ้าใครจะขุดเนี่ยเอาให้ลึกไว้ก่อนเลย
ใช่ครับ
ทำเหมือนโอ่งในพื้นที่เรา
ใช่ใช่ครับให้กระจายเป็นจุดจุดจุดไว้ยิ่งดีฮะ
อืม
ของผมก็จะมีมุมนี้แล้วก็มุมนู้น
ครับ
มุมนั้นอีกแล้วก็ตรงกลางแล้วก็ คลองฝั่งนู้นแล้วก็
อ่า
ปลายมุมนู้นอีก
ตอนนี้ก็ถือว่าเรามีน้ำรดนะฮะแต่ไม่รู้จะตลอดแล้งหรือไม่เนี่ย
ครับก็ถือว่าเป็น ทดลองแล้วกัน
นะฮะ
เพราะเพิ่งจะทำได้เดือน2 เดือน
ครับแต่น้ำบาดาลที่มีสำรองไว้ก็ มีอยู่เยอะพอสมควร
ก็บ่อเก่าเป็นบ่อที่ใช้ทำนา
อ๋อ
ถือว่า เป็นต้นทุนที่ดีเราไม่ต้องไปเจาะหรือ
ครับ อืม
เพราะบรรพบุรุษทำมาให้ก็ถือว่าโชคดี
อ่า ครับ แล้วพอมาทำเกษตรที่บ้านบ้างพักสมองมาดีไหมฮะ
มันก็ไม่อยากจะกลับไปไหนอะ ตั้งแต่เช้าเช้ายันค่ำก็ขลุกแต่อยู่นี่
อืม
ถามว่าแดดร้อนไหม โอ้โหผมว่า ผมไปวิ่งเทรลไปซ้อมวิ่งเนี่ย วิ่งทั้งวัน <laughs> มันยังร้อนกว่านี้นะแต่มาอยู่กับไร่กับนาเนี่ยโอ้โหมันสบายไง
ครับ
มันเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็คือ
สนุกดีสนุก
ทำแล้วสบายไปหน้า
ก็สนุกดีครับสนุกดีครับ
เนาะ คือถ้าเรากลับมาอยู่บ้านมาอยู่แปลงเราแบบนี้ ถ้าทำงานวันละ8 ชั่วโมงมันอยู่โรงงานนะพี่ รวยแย่เลยนะ
<laughs> รวยรวย
ใช่ไหม
รวยความสุขครับรวยความสุข
รวยความสุขเนาะ แต่ว่า
มาอยู่นี่แทบจะไม่อยากออกไปไหนอะเมื่อก่อนนะยังไม่ทำอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ก็จะชวนกันไปแล้วห้างสุพรรณมั่งห้างทองมั่ง
ครับ
พอมาทำอย่างนี้ก็คือไม่มีเวลาที่จะคิดตรงนั้นละ
อืม
คุกกันอยู่นี่แหละ
ครับ
เมื่อวานก็ ผมฟังก็เสร็จกันเป็นทุ่ม
อืม นี่ก็อัดฟางห่มไปเรื่อยๆนะฮะแล้วมีปัญหาเรื่องไฟ ที่ลุกเข้ามาพื้นที่เราบ้างไหมฮะที่ลามทุ่งเข้ามา
คงไม่มีครับเพราะเราขุดคลองล้อมรอบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มีแนวกันชน
ครับ
มี ถนนเก่าอยู่
อืม
ถือว่าโอเค
สุดท้ายพี่ป้อมมีอะไรฝากถึงคนทำงานที่อยากมาทำตามศาสตร์พระราชาแบบนี้บ้างไหมครับ
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ เริ่มทุกคนเริ่มได้เริ่มได้หมด เริ่มในที่นี้มันถึงว่าถ้าเรายังไม่พร้อมที่เราก็เริ่มศึกษาหาความรู้
อืม
เก็บเงินก็ได้หรือไปฝึกอบรมที่ไหนก็ได้เมื่อที่เราพร้อม
ครับ
หรือได้รับอนุญาตจากครอบครัว
อือฮึ
<laughs> พ่อแม่นี่ก็เป็นด่านสำคัญ
<laughs>
<laughs> ทุกคนเจอปัญหากันหมด
อืมของพี่คุยนานไหม
ก็ เมื่อก่อนก็คือแตะไม่ได้แล้วพอดีท่านเสียกันหมดแล้วก็ทางก็เปิดโล่ง
อ๋อ ครับ
แล้วแฟนเราก็มาทางนี้มันก็เลยไปด้วยกันได้
อืม
ค่อยๆทำครับค่อยๆทำถ้าทำยังไม่ได้ลงแปลงยังไม่ได้ก็ วาดในสเกลในกระดาษ
ครับ
ค่อยๆเก็บ หาพันไม้หาอะไรอย่างผมเมื่อก่อนช่วงที่รอผมก็ทำปุ๋ยรอไว้เลย
อืม
พอจะใช้งานจริงเราไม่ต้องไปซื้ออย่างเงี้ยมันก็คอสเราก็ไม่มีปุ๋ย
ครับ ครับ
รองพื้น ครับก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณพี่ป้อมมากนะครับผมขอบคุณมากเลยเป็นตัวอย่างให้พี่น้องภาคกลางเราด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน สู่ความเจริญอันยั่งยืน